การที่จะต้องมานั่ง ญาติดีใช้คำว่าญาติดีกับทางกัมพูชาเนี่ยนะคะแต่เพียงแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมทรัมป์ถึงเปลี่ยนท่าทีได้เร็วขนาดนี้ทั้งที่ทางฝั่งไทยเรามีการแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยชัดเจนด้วยนะว่าเราโดนมาตรการภาษีในการกดดันของจากทรัมป์เนี่ยมากดดันประเทศไทยแต่ แค่โทรศัพท์คลิกเดียว มันช่วยแก้ปัญหาได้จริงๆเหรอคะเล่าไทม์ไลน์ให้เราได้ฟังหน่อยได้ไหมคะอาจารย์
ครับครับผมว่ายังนะครับ แต่ว่าก็เป็นลูกเล่น
อืม
ที่แพรวๆ ของผู้นำแบบทรัมป์แล้วก็จริงๆก็ปกติ นะครับเขาใช้วิธีการพูดอย่างทำอย่าง นะครับ
อืม
ในการต่างประเทศถือเป็นเรื่องปกติ เอาให้ผลประโยชน์ตัวเองเนี่ยได้รับการตอบสนองในกรณีนี้
ไม่ต่างเดี๋ยวนะไม่ต่างจากกัมพูชาเลยนะคะ
ไม่ต่างเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะมีลวดลายมากกว่าให้ดูดีกว่าไอ้สองมาตรฐานของยุโรปเนี่ย
ค่ะ
ว่าผมทำได้ไล่ล่าอาณานิคมได้
อ่า
ใช้กำลังได้แต่คุณห้ามทำเนี่ย มีมาเป็นร้อยปี
อืม
ระบบการเมืองโลกเราเข้าใจอยู่แล้วว่าคุณอย่าติดอาวุธนะคุณอย่าสะสมอาวุธนะคุณไปเซ็นข้อตกลงไม่เผยแพร่อาวุธนิวเคลียร์แต่ผมขออนุญาตทดลองเนี่ยเพิ่งสั่งปลด
อืม
ให้มีการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ทรัมป์เนี่ยนะครับ
เอา
ระหว่างบิน
คุณทำไม่ได้แต่ผมทำได้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเพราะว่า
ค่ะ
ผมเก่งกว่าคุณดีกว่าคุณผมไม่ไว้ใจคุณเพราะฉะนั้นผมให้ผมมีอาวุธดีกว่าแต่คุณอย่ามี
อืม อืม
อันนี้เป็นข้อตกลงที่เราทราบกันดีอยู่แล้วแต่ว่าระบบนี้กำลังถูกท้าทาย
ค่ะ ค่ะ
จากคนมากว่าอ้าวทำไมสองมาตรฐานล่ะ
อ่า
ทำไมคุณทำได้ล่ะทำไมเราจีนท้าทายมากที่สุดบอกว่าอ้าว
ค่ะ
ทำไมคุณติดอาวุธได้ผมติดอาวุธไม่ได้ล่ะ
อ่า
ทำไมผมมีกองเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ได้ล่ะผมมีแค่3กองคุณมีตั้ง12กอง
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของคุณเลยจีนพูดเสมอเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่อเมริกันทำก็คือว่า ใช้การต่อรองทางด้าน เศรษฐกิจเป็นหลักจะได้ไม่ต้องใช้กำลัง
อืม
แต่ถ้าไม่สำเร็จเนี่ยก็จะใช้กำลังอย่างเช่นกับเวเนซุเอลา
อืม
ที่กำลังจะเริ่มใช้กำลังแบบเข้มข้นขึ้นและเคยใช้มาแล้วใน
ค่ะ
ที่ต่างๆปานามา ที่อิรักสงครามอ่าวเพราะฉะนั้นทรัมป์ก็จะใช้วิธีการต่อรองโดยปกติ
แบบนี้
และการต่อรองโดยปกติของทรัมป์เนี่ยพิสดารมากเพราะแกกลับไปกลับมาเป็นประจำ แกมีข้อยกเว้น
อืม
แกเพิ่มเป็น 100% แล้วก็ลดลงมาด้วยตัวเอง
<laughs>
นะครับแล้วบางทีก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ระยะรอก็คือ
ค่ะ
ผมขึ้นคุณเท่านี้แต่ว่ารอถ้าคุณดีกับผมผมรอให้คุณรออีก3เดือนไม่บังคับใช้6เดือนแคนาดาโดนมาแล้ว ออสเตรเลียโดนมาแล้ว
อืม
ญี่ปุ่นโดนมาแล้วนะครับสูงก็จริงแต่ว่ายังไม่บังคับ
ค่ะ ค่ะ
คือลูกเล่นแพรวๆตรงนี้เป็น ตัวทำที่เป็นนักธุรกิจเป็นนักต่อรอง
อืม
เขาก็เลยมาใช้วิธีการนี้กับเราสรุปนะครับ
ค่ะ
ว่าเอาละ
อ่า
นะครับเราทำงานร่วมกันก็
ค่ะ
19% แต่ถ้าผมไม่พอใจ ไอ้ห้วงเวลา3 เดือนถึงปลายปีเนี่ยผมจะหดลงมาแล้วบังคับเลย
อืม
แต่ถ้าผมพอใจ ภาษีคงเดิมผมจะได้ไปบอกประชาชนที่เลือกผมว่าภาษีคงเดิมไม่ได้ลดลดนี่คือลด การขาดทุนของผมผมจะลดทำไม
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมขาดทุนคุณอยู่ผมไปลดผมก็หาเสียงไม่ได้แต่ผมยืดเวลาออกไป
อ่า อ่า
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 3-4 วันที่ไล่ดูกันเนี่ยความชัดเจนก็คือว่าเราเชื่อกันว่าผู้แทน การค้าของสหรัฐเนี่ย ได้รับคำสั่ง จากประธานาธิบดีให้แจ้งเราว่า มันมีผลนะถ้าเราไม่เดินตามข้อตกลงที่คุณจตุพรพูด
อืม
ครับ
เขาเสียหน้ามาก
ครับ
นะครับเสียหน้าทางฝั่งกัมพูชาเดี๋ยวเขาไปจัดการแน่นอนแต่เขาจะอาจจัดการนอกรอบเพราะเขาไม่ได้เป็นคนประกาศเดินออก
อืม
แต่เราประกาศเดินออกเนี่ยเขาก็ต้องมีทีท่าที่เป็นทางการหน่อย
อืม
งั้น โทรศัพท์คืนนั้นไปทั่วเลยครับ
อืม
ไปทั่วทุกคนทราบว่า รองของ สำนักงานผู้แทนการค้าโทรมาบอกว่าให้เตรียมตัวคงจะต้องชะลอการ พูดคุยไป นะครับอีกสักพักหนึ่ง เพื่อให้เราเตรียมตัวว่าเราต้องเตรียมกลับเข้ามาสู่ข้อตกลง
อืม
แต่พอมีการเจรจาระดับสูงทรัมป์ก็อาจจะพยายามรักษาหน้าเราไว้บางส่วน นะครับแล้วก็มีข้อต่อรองซึ่งเราไม่ทราบคืออะไร ว่าให้เราทำอะไรบ้างแต่เรารู้ว่าเขาต้องการทำอะไรบ้างกับเรา
ครับ
ต้องการพื้นที่เพิ่มนะครับในเรื่องการปฏิบัติการ
อืม
ไอ้14 15 ชั้นอะไรของคุณจตุพรเนี่ยครับ
ครับ
ที่ขุดลงไปลึกเนี่ยอาจจะขอเพิ่มอีก
ครับ
นะครับนู่นนี่นี่นู่น
เป็น 20 ชั้นหรือเปล่า
หรือว่าที่พังงา
อ่า
หรือว่าแร่หายาก
อ๋อ
หรือว่าอย่างอื่นอีกเยอะ
ค่ะ
หรือว่าซ้อมรบโกโบโกให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้แว่วๆมาว่าซ้อมรบโกโบโกอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบ
ค่ะ
ครับ
ให้มันดูทันสมัยให้มันดูกดดันจีนหน่อย
และใช่ ครับ
อืม
นะครับแทนที่จะไปทำแบบที่เราทำเรื่องเหล่านี้อยู่ในหัวทรัมป์ทั้งนั้น
อืม
ทีนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็เข้าทางเราเหมือนกันว่าก็อย่าเพิ่งบังคับให้มันดุเดือดเกินไป
อืม
ให้เรามีเวลาตั้งหลักเราจะได้จัดการพื้นที่เรา
ค่ะ
คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ถ้าจำกันได้ตอนที่เจรจาหยุดยิงรอบแรก
ครับ
ค่ะ
นะครับ28 กรกฎาคม
ครับ
ที่ว่าลงมา 19% นะ
ครับ
และระหว่างจาก 19 นะครับจาก 19% 28 กรกฎาคมจนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
นะครับก็คือหมายความว่า
ยังไม่สรุป
ยังไม่สรุปแต่ว่าเราเสียปราสาทตาควายไปแล้วนะไป
ใช่
อืม
ยอมทำตามเนี่ยเห็นไหม
อืม
คือ ผมว่าในขณะนี้เราไทยก็ต้องยืนหลักยึดหลัก นะครับเอาข้อเท็จจริงเป็นตัวตั้งกับอารมณ์วูบวาบ ของผู้นำสหรัฐ
ครับ
อืม
อย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเนี่ยเขาต่อรองกลับไปกลับมาพลิกไปพลิกมา เป็นเรื่องปกติของประธานาธิบดีทรัมป์
เขาเป็นนักธุรกิจอะเนาะ
ครับเขาใช้วิธีการบริหารอย่างนั้น
ค่ะ
ผมว่าเราก็ต้องใช้ความจริงและความเป็นชาติที่เขาอย่างไรเขาก็ต้องพึ่งเรา
อืม
ความเป็นจริงเขาพึ่งเรามากกว่ากัมพูชาเยอะแต่เพียงของเราคิดว่าเบ็ดเสร็จไปแล้วไง
อื
ยิ่งแบบนี้นะครับเราก็ต้องยิ่งยืนตัวตรง
อืม
ผมว่าท่วงทำนองของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ต้องกล้ายืนนะครับที่ประกาศนะครับยืนแข็งแรงกันไปอย่างนี้เราจะเห็นว่า อเมริกาเขาก็ปรับ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ายืนแบบคนหัวอ่อนทุกอย่างยอมหมดเนี่ยนะครับแบบชาติที่ไร้เกียรติทั้งหลายเขาจะกดซ้ำ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมวาดหวังกันว่ายืนตัวตรง
อืม
อย่างไรก็ไม่เกิดปัญหา
ค่ะ
คือคุณจตุพรพูดชัดคือยืนตัวตรงเอามือล้วงกระเป๋าได้แต่ถ้าเริ่มกำหมัดจะไป
อืม อืม
ต่อยหน้าเขาสู้นะครับ
<laughs>
อืม
คือมันต่างกันนะครับ
ครับ
ถ้าไปประกาศว่าผมจะสู้คุณผมจะตัดคุณออกจากการค้าอย่างนั้นนะเขาจะมาแน่เพราะคุณทรัมป์เนี่ยไม่ชอบวิธีการแบบนี้
ครับ
ค่ะ
คือเขามองว่าลบหลู่ดูหมิ่นเขา
อ่า
ทำกับยุโรปหนักกว่านะหนักกว่าพวกเราเลย นะครับกับพวกนาโต้เนี่ยเขาทุบเลยนะครับเขาเลิกสัญญาหมด
ครับ
นะครับเพิ่งประชุมกันเสร็จยกเลิกเลย
อืม
หรือว่าเขาขู่จีนตอนเขาขึ้นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไป เจรจากับจีนเขาสั่งปลดล็อกทดลองอาวุธนิวเคลียร์ครั้งแรกในรอบ33 ปีจีนก็ตกใจนะครับ
อืม
เพราะว่าไอ้ลูกระเบิดที่ฮิโรชิมานางาซากิเนี่ยมันแค่15เมตริกตัน
อืม
ลูกที่เขาจะ ทดลองเนี่ยประมาณ100,000เมตริกตัน
ฮะ หายไปทั้งประเทศได้เลยนะ
ไอ้ที่รัสเซียทำเสร็จแล้วเนี่ย30 กว่าปีก่อนเนี่ย50,000 เมตริกตัน
ครับ
แสนไปติดกัน
ครับลูกระเบิดที่ขณะนี้มีอยู่
บ้า
ปากีสถานเนี่ย300 เมตริกตันแต่ที่ทรัมป์จะทำเนี่ย100,000 เมตริกตันฮิโรชิมานางาซากิ15 21 เมตริกตัน
เออ
นั่นจีนก็ตกใจเหมือนกันว่าทรัมป์นี่ดูท่าทาง
โอ้ไม่ใช่แค่จีนแล้วค่ะเราก็ตกใจแน่นอนค่ะ
อันนี้คนไม่ค่อยทราบ
เออ